สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับไหมมัดหมี่ใบประภาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีผ้าไหมหกตะกอนะคะทอยกดอกมาให้ชมนะคะ มาชมผืนแรกเลยนะคะ วันนี้มีลายขอนะคะ ลายขอเจ้าฟ้า สี ออกแดงนะคะแดง เชิงล่างเชิงเดียวนะคะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะสอดริมบนล่างนะคะ ลายขอเจ้าฟ้านะคะ ทอสอดริมนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ แต่ทอสอดริมบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,000 บาทนะคะผืนละ 3,000 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ สอดริม บนล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ สี สวยมากนะคะสีออกกรมท่านะคะ หรือน้ำเงินเข้มๆไปเลยนะคะ เป็นหกตะกอนะคะทอสอดริมบนล่างนะคะลายขอเจ้าฟ้านะคะ ผ้าผืนนี้สวยมากนะคะสีสวยมากนะคะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าผืนนี้ สวยมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,000 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้สวยมากนะคะ สีกรมท่านะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ 6 ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สอดริมบนล่างนะคะ ลายขอนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าลายขอ สีฟ้า เชิงเป็นริ้วนะคะ สีนะคะ ออกม่วงนะคะ บนล่างนะคะ ผืนนี้สีก็สวยนะคะ สีสวยงามนะคะ สีฟ้าเจอเชิงแดงนะคะ ชายผ้าบนล่างเป็นสีแดงนะคะ เป็นริ้วนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะจะมีที่ชายแบบนี้นะคะ ตรงชายผ้าด้านบนนะคะ เป็นการทอ ผิดพลาดนะคะ กระสวยแทงมาผิดพลาดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ลดพิเศษให้นะคะ ผืนละ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะคะ เบอร์โทร แล้วก็ add ไลน์คุยกันได้นะคะ มีไลน์นะคะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,900 บาทผืนนี้ สีสวยมากนะคะ สีสวยมาก นะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้า6ตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สีธรรมชาติลายเต็มผืนนะคะ เป็นลายโฮลนะคะ มองไกลๆก็สวยนะคะ ลายอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะเป็นสีธรรมชาตินะคะ มีนกยูงลำแพนนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ นกยูงตัวจะน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียว ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 3,200 บาทนะคะ ผืนละ 3,200 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าหกตะกอนะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ลาย โบราณนะคะ ที่เพิ่งตัดมาได้นะคะ ยกให้คุณแม่ก่อนนะคะ เพิ่งตัดมานะคะ ลายโฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เป็นผ้าสามตะกอลายโบราณนะคะ ลายโฮลนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ ผืนนี้คุณแม่วัย80กว่าทอเองนะคะ ทอเอง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,900 บาท 1,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าลายโบราณทอกี่โบราณฝีมือคุณแม่ค่ะ ผืนละ 1,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ ผ้าสามตะกอ ทอกี่โบราณด้วยนะคะ คุณแม่ทอเองนะคะ เป็นสามตะกอสมปักปูมนะคะ ลายโฮนเหมือนกันนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ แต่มีสมปักปูมนะคะ แล้วฝีมือคุณแม่นะคะ ขอเรียนอย่างนี้ค่ะ คือตั้งแต่นี้มาถึงนี้นะคะ ท่านไม่ได้เอามาวางตรงนี้ แต่ท่านเอาผ้าที่ตรงนี้นะคะ ที่ควรจะอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านวางสลับกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากมายนะคะ จริงๆแล้ว นะคะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้มาตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องเอาลายนี้ค่ะ มาวางตรงนี้ กับด้านนี้นะคะ คือวางสลับกันนะคะ เป็นการตั้งใจทำนะคะ แต่ว่าก็วางผิดพลาดนิดหนึ่ง แต่ว่าก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ คือคุณแม่พยายามจะทำสมปักปูมนะคะ แต่ท่านหยิบไหมผิดนะคะ มองไกลๆก็สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 2,000 บาทนะคะ ผืนละ 2,000 บาท ท่านใดสนใจทักมานะคะ3ตะกอสมปักปูมนะคะ ผืนละ 2,000 บาทค่ะ ผืนละ 2,000 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ต่อไปนะคะเป็นกระเป๋าผ้าไหมนะคะ เป็นลาย เป็นเอาผ้าสโลงนะคะ มาตัดนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ เป็นมีซิปนะคะ มีซิปตรงนี้นะคะ1ช่องนะคะ แล้วก็มีซิปข้างในนะคะ ซิปข้างในอีก1ช่องนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีซิปข้างนอกอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าไหมนะคะ สวยงามนะคะ ใบใหญ่นะคะ กระเป๋าใบนี้นะคะ12 นิ้วนะคะ ฐาน 12 นิ้วนะคะ กว้างประมาณ 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วคูณ 12 นะคะ ตรงปากกระเป๋า 16 นะคะ 16 นิ้วนะคะ ความสูงนะคะ 10 นิ้วนะคะ ความสูงตรงนี้ 10 นิ้ว ท่านใดสนใจนะคะ กระเป๋าผ้าไหมแบบนี้นะคะ ใบละ 1,600 บาทนะคะ 1,600 บาท ราคานี้ส่งฟรีนะคะ ราคานี้ส่งฟรี มีใบเดียวนะคะ เอามาลองดูก่อนนะคะ มีใบเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ กระเป๋าผ้าไหมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นน้ำยานะคะ น้ำยาซักผ้าไหมนะคะ เป็นโปรตีนจากเส้นไหมแท้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขวด 250 มิลนะคะ ท่านใดสนใจถ้าซื้อแบบนี้ขวดเดียวนะคะ 129 บาทส่งฟรีนะคะ 129 บาทส่งฟรีนะคะ แต่ถ้ารับไปพร้อมกับผ้าไหมที่สั่งไปด้วยนะคะ เหลือขวดละ 100 นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สั่งได้นะคะ 250 มิลลิลิตรนะคะ ขวดละ 129 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ถ้าซื้อเยอะจะได้ส่วนลดไปอีกนะคะ ต่อไปนะคะ จะมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าพวงกุญแจนะคะ กระเป๋าพวงกุญแจ ท่านใดสนใจกระเป๋าพวงกุญแจนะคะ คละสีคละลายนะคะ คือบางทีก็จะเป็นสีเป็นไหมมัดหมี่นะคะ บางทีก็จะเป็นสีล้วนนะคะ ไม่สามารถเลือกสีได้นะคะ บางแบบก็จะเป็นเหมือนทำจากผ้าไหมยกดอกนะคะ ใบละ 15 บาท ถ้าซื้อเยอะจะลดให้นะคะ อันนี้คือช่วยชาวบ้านนะคะ ในสนใจนะคะ ใบละ 15 บาทนะคะ ถ้าซื้อ 20 ใบขึ้นนะคะ จะส่งฟรีนะคะ ท่านใดจะนำไปเป็นของที่ระลึกของชำร่วยนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ของชำร่วยสำหรับงานต่างๆนะคะ จะมีกระเป๋าแบบนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ หัวรัดซิ่นนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ หัวรัดซิ่น ถ้าซื้อผ้าเยอะก็จะแถมไปให้นะคะ แต่ถ้าซื้อแบบนี้อย่างเดียวก็อันละ 80 บาทนะคะ อันละ 80 บาท ราคานี้ ส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีนะคะ อันละ 80 บาทนะคะ หัวรัดซิ่นนะคะ มีหลายแบบจริงๆก็มีหลายแบบนะคะ แต่เหลืออยู่แบบเดียวตอนนี้นะคะ หัวรัดซิ่น เป็นโรเดียมนะคะ ไม่ใช่เงิน ถ้าเงินก็อีกราคาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะคะ วันนี้นะคะนำเสนอนะคะ ผ้าไหม6ตะกอทอยกดอกนะคะ ผ้าไหม3ตะกอฝีมือคุณแม่อีก2ผืนนะคะ มีกระเป๋านะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะนำเสนอ ผ้าไหมสวยๆให้ชมนะคะ มาชมดูอย่างเดียวก็ได้นะคะ ชมแล้วก็เลือกไปเรื่อยๆ มี ผืนไหนถูกใจก็ทักมานะคะ เพราะว่าผ้าไหม เลือกเจ้าของ เจ้าของก็เลือกผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสวยๆ แต่สวยสำหรับอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งอาจจะมองไม่สวยก็ได้นะคะ แต่อีกคนหนึ่งมองว่าไม่สวย แต่อีกคนหนึ่งก็มองว่าสวยก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจนะคะ จะเลือกใช้ชอบสีไม่เหมือนกัน ชอบแบบไม่เหมือนกัน และผ้าไหมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีผืนเดียว ผืนเดียวที่ไม่ลายเหมือนกัน แต่ฝีมืออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ฝีมือการทอนะคะ ก็ผ้าไหมเลือกเจ้าของนะคะ เจ้าของก็เลือกผ้าไหมสวยๆไปเชยชมเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ